ขอสั้นๆนะครับว่าก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากๆนะครับที่จะนำเรื่องนี้ไปทบทวนนะครับก็ขอฝากสั้นๆนะครับว่าอย่าให้ทหารเรือขึ้นไปอยู่บนเขาเลยครับขอบคุณครับ เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรผมฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต3อำเภอถลางตำบลกระทู้พรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีกลาโหมนะครับที่ได้เสียสละมาตอบกระทู้ในวันนี้ ท่านประธานครับสวนป่าบางขนุนตั้งอยู่บนอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตมีเนื้อที่ประมาณ 5,000 ไร่ห่างจากสนามบินนานาชาติเพียง3 กิโลเมตรมีลักษณะเป็นภูเขาได้มีชาวบ้านอยู่อาศัยและทำมาหากินในพื้นที่มาอย่างยาวนานนับเป็นร้อยปี มีจำนวนไม่ต่ำกว่า250ครัวเรือน ต่อมาในวันที่1มีนาคมพุทธศักราช 2566 อธิบดีกรมป่าไม้ได้เซ็นประกาศกรมป่าไม้ฉบับที่ 39/2566 อนุญาตให้กองทัพเรือเข้าใช้ประโยชน์ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติสวนป่าบางขนุนจังหวัดภูเก็ต ซึ่งอยู่ในท้องที่ตำบลเทพกระษัตรีและตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งของผม เพื่อก่อตั้งเป็นศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่งประจำพื้นที่2และกองพันสารวัตรทหารเรือที่4เนื้อที่จำนวน 3,763 ไร่1งาน2ตารางวา หรือขนาดเท่ากับสนามบินภูเก็ต3สนามบิน จะเอาไปทำอะไรครับ ทั้งที่ใน มติที่ประชุมสภาอบต.ทางทหารเรือขอไปแค่500กว่าไร่ แต่อธิบดีกรมที่ดินให้ไป 3,000 กว่าไร่นะครับ ด้วยจำนวนเนื้อที่มากขนาดนี้คงมองออกไม่ยากว่าในอนาคตจะมีค่ายทหารเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ต แล้วภาพลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนายกรัฐมนตรีไปมาแล้ว2หน ติดกันจะไปทำการท่องเที่ยวระดับโลก จะเสียหายไหมครับ แค่มีข่าวออกไปก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจในหมู่พี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพท่องเที่ยวแล้ว ความจำเป็นในการสร้างศูนย์ต่อสู้อากาศยานแห่งนี้ ทั้งที่ห่างออกไปเพียง70 กิโลเมตรก็มีฐานทัพเรือภาคที่3หรือทัพละมุอยู่แล้ว ในทัพละมุมีสนามกอล์ฟนะครับท่าน นโยบายเหล่านี้ครับสอดคล้องกับนโยบายพรรคเพื่อไทยหรือไม่ที่ว่าจะลดงบประมาณกองทัพลง 10% หรือที่ว่าจะเปลี่ยนค่ายทหารเป็นวิทยาลัย ผมจึงมีข้อถามท่านรัฐมนตรีดังนี้ครับ 1. เหตุผลที่ต้องใช้พื้นที่ กว่า 3,000 กว่าไร่ คืออะไรหรือจะสร้างเป็นค่ายทหารในอนาคต แล้วที่อ้างว่าทางทหารจะมาช่วยดูแลป่าไม้ ไม่ทราบว่าเป็นภารกิจของทหารเรือหรือไม่ เพราะเรามีกรมป่าไม้อยู่แล้วดูแลอยู่แล้วถ้าดูแลไม่ทั่วถึงก็ควรไปเพิ่มทรัพยากรให้กับกรมป่าไม้ แล้วภัยความมั่นคงใหม่มีไหมคืออะไรมาจากที่ไหน ท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงหน่อยครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ถามนะครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมสุทินคลังแสง ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ต้องขอบพระคุณเพื่อนสมาชิก ที่ได้ให้ความสนใจกับปัญหาของราษฎร แล้วก็หยิบยกปัญหานั้นเข้ามา ถูกที่ถูกทางคือ เป็นศูนย์กลางที่เราจะได้ร่วมกันคิด ร่วมกันแก้ปัญหาได้ ผมกราบเรียนว่า ป่าสงวนแห่งชาติ สวนป่าบางขนุนนั้นเนี่ย ก็ได้กรมป่าไม้ก็ได้อนุญาตให้กองทัพเรือได้ใช้ดังที่เพื่อนสมาชิกได้เรียนมานะฮะ ท่านถามว่ามีเหตุผลอะไร เหตุผลก็คือว่า ในทางความมั่นคงในทางยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย ที่ภูเก็ตเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญทางด้านทะเลอันดามัน ซึ่งเราก็จะต้องให้การดูแลแล้วก็ เฝ้าระวังแล้วก็มองการไกลแล้วคิดว่าจงเป็นจุดที่เราจะต้อง คุ้มครองหรือพิทักษ์เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดนั้นเนี่ย มันจะมีสนามบิน สนามบินภูเก็ตนั้นติดชายฝั่งทะเล การจะดูแล สนามบินหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนี่ยกองทัพไทย ได้มอบให้กองทัพเรือ เป็นคนรับผิดชอบดูแลพื้นที่ยุทธศาสตร์ดังกล่าว พูดง่ายๆก็คือดูแลสนามบินภูเก็ตด้วยนั่นแหละ ทีนี้ในทางยุทธศาสตร์กองทัพก็จะต้องหาพื้นที่ ที่คิดว่าได้เปรียบที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ก็คือใกล้เคียงกับจุดที่เราต้องดูแล เพราะนั้น ทางกองทัพ ก็ได้ไปศึกษาไปสำรวจ ซึ่งก็เป็นก่อนที่สมัยผมจะมาอยู่ ก็ได้พบว่าสถานที่แห่งนี้แหละ ซึ่งมีความเหมาะสมในทางยุทธศาสตร์สามารถเคลื่อนกำลัง หรือสามารถวางกำลังไว้ปกป้องได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ด้วยเหตุว่าห่างจากสนามบินเพียง12 กิโลเมตร ก็ได้เลือกเอาพื้นที่แห่งนี้ ถ้าตอบโดยง่ายๆก็คือเลือกพื้นที่แห่งนี้เพื่อเป็นพื้นที่ต่อสู้ทางอากาศยานเพื่อปกป้องสนามบินแล้วก็ภูเก็ตทั้งหมด ด้วยเป็นเหตุเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ถามว่าต้องการใช้ถึง 3,000 ไร่ไหม นี่ผมก็สอบถามไปทางกองทัพเรือ ทางกองทัพเรือซึ่งก่อนได้รับการอนุมัติเนี่ย เขาก็เสนอแผนการใช้ที่ดิน ไปยังกรมป่าไม้ ไปยังจังหวัดซึ่งมีคณะกรรมการจังหวัด ผมจำได้รู้สึกจะใช้ชื่อว่าคณะกรรมการกบรหรืออะไรนี่แหละซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะอนุมัติที่ดินให้กับหน่วยราชการไปใช้ การจะอนุมัติให้หน่วยงานใดเนี่ย แรกสุดเลยเนี่ยเขาจะดูเหตุผลและความจำเป็นในการใช้ที่ดินแห่งนั้น ซึ่งผมก็เชื่อว่าทั้งกรมป่าไม้ ทั้งจังหวัดภูเก็ต นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้พิจารณาแผนการใช้งานของกองทัพเรือ อย่างรอบคอบ ว่าควรจะให้เท่าไหร่ เท่าไหร่เหมาะเท่าไหร่ที่จำเป็นจริงๆ เพราะนั้นเมื่อการอนุมัติออกมาอย่างนี้เนี่ย ผมเองก็เชื่อได้ว่า ฝ่ายที่เกี่ยวข้องหรือกรรมการที่จะพิจารณาอนุมัติเนี่ย ได้พิจารณาเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่ 3,000 นั้นนะถูกต้องแล้ว แต่อย่างไรก็ตามผมกราบเรียนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านพูดคำหนึ่งตรงใจผมมากว่า ได้สอดคล้องกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลหรือไม่ ที่บอกว่าจะ นำที่ทหาร ออกมาให้ประโยชน์ได้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ย ผมก็สนใจเรื่องนี้ครับว่าได้สอดคล้องนโยบายหรือไม่ ก็ได้สอบถามทางกองทัพเรืออีกครั้งหนึ่งว่า จริงๆเราต้องการใช้เท่าไหร่ ทางกองทัพเรือก็บอกว่า ถ้าจะเป็นเพียงสำนักงาน ที่ตั้งอาคารเนี่ยจริงๆมันก็ 300-400 ไร่ได้ แต่ว่ามันจะต้องเป็นที่ฝึกมันจะต้องเป็นที่ใช้ทางยุทธการนี่ซึ่งเขาอธิบายให้ฟังมันต้องใช้เยอะพอสมควร แต่ผมยินดีนะครับยินดีที่จะ ตามดู ว่าไปทบทวนดูว่าถ้าไม่จำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ย มันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ตรวจสอบที่ทหารทั้งหมด ว่าให้กันไว้ใช้เท่าที่จำเป็น ถ้าเกินความจำเป็นแล้วนี่ เราก็จะขอแบ่งมาใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนอันนี้ผมรับจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะนั้นก็เลยกราบเรียนท่านในข้อแรกนี้ว่าด้วยเหตุผลที่ว่าจำเป็นต้องดูแลจุดยุทธศาสตร์ของเราคือภูเก็ต พื้นที่นี้ 3,000 ก็เป็นพื้นที่ที่คณะกรรมการได้กลั่นกรองแล้วแต่ผมก็รับปากว่าจะไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับขอเชิญท่านผู้ถามใช้สิทธิ์ในรอบที่2ครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ประเด็นนี้เองนะครับขอบคุณที่ท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงว่า ต้องปกป้องสนามบินภูเก็ตนะครับ แต่ สนามบินภูเก็ตเนี่ยเปิดใช้มานานแล้วนะครับ มีความจำเป็นไหมที่จะต้องมาสร้างในตอนนี้และที่สำคัญที่สุดนะครับท่านเองก็รู้ดีว่านโยบายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยกำลังจะสร้างสนามบินแห่งใหม่ที่จังหวัดพังงา ซึ่งมีฐานทัพเรือทัพละมุอยู่แล้ว ท่านจะสูญเสียงบประมาณมาทำที่ภูเก็ตทำไมอีกครับ และสถานที่ฝึกที่ทับละมุเนี่ยก็เหมาะสมกว่าเพราะพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแห่งนี้ มีสภาพเป็นป่าต้นน้ำมันไม่เหมาะกับการสร้างอาคารใดๆอยู่แล้ว มันไม่มีความจำเป็นใดๆเลยครับท่าน นะครับ คำถามข้อที่2ต่อไป อยากถามว่าทางกระทรวงกลาโหมจะต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างศูนย์ต่อสู้อากาศยานแห่งนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ และรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นแบบใด ทางท่านได้มีการศึกษาหรือมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนแล้วหรือยัง ได้มีการพิจารณาพื้นที่อื่นเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวภูเก็ตแล้วหรือยัง หน่วยงานไหนจะเป็นเจ้าภาพในการเยียวยาความเสียหาย ในการให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ในเมื่อไม่มีที่ทำกิน และรวมถึงความเสียหายต่อเนื่องต่อผู้ที่ไม่ได้อยู่อาศัยในพื้นที่สวนป่าแต่ได้รับผลกระทบจากความเสียหายที่การมาตั้งกองพันดังกล่าว ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในความเยียวยาที่ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับท่าน ศูนย์ต่อสู้อากาศยานแห่งนี้ มันจะมีหน้าตาแบบไหนผมไม่เคยเห็นเลย มีการทำประชาพิจารณ์ไหมก็ไม่เคย พื้นที่ 3,000 กว่าไร่ มันจำเป็นมากกว่าสำหรับพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในการพัฒนาศักยภาพให้สอดคล้องกับระบบเศรษฐกิจในจังหวัด อย่าบอกนะครับว่าจะเอาพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไปทำคาร์บอนเครดิตด้วย ผมขอคำตอบที่ชัดเจนนะครับท่านขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ถามครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีในรอบที่2ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ตอบเพื่อนสมาชิกในคำถามที่2ครับ ซึ่งก็หลายประเด็นอยู่พอสมควรจะพยายาม รวบรวมแล้วตอบให้ท่านครบทุกประเด็น ประเด็นแรกได้ศึกษาผลกระทบ ไหม ในการที่จะมาก่อสร้าง ที่แห่งนี้เป็นศูนย์ต่อสู้อากาศยาน ก็ได้ศึกษาครับ ผลกระทบ ในเชิงประชาชนเนี่ย เราก็พบว่า มีราษฎรซึ่งใช้สิ่งปลูกสร้างถาวร มีคนอยู่อาศัยประจำเนี่ย25 ครอบครัว แล้วก็อีกกลุ่ม2ก็คือมีสิ่งปลูกสร้างถาวร แต่ว่าไม่มีคนอยู่อาศัยนี่23 ครอบครัว มีสิ่งปลูกสร้างชั่วคราวนี่22 ครอบครัวอันนี้คือผลกระทบต่อราษฎร ซึ่งครอบครัวเหล่านี้เนี่ย เราก็ถือว่า ต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ไม่ได้รับผลกระทบ กับ การดำรงชีวิตของเขา ซึ่งทางออกเดี๋ยวก็จะบอกต่อไปนะครับส่วนผลกระทบอีกด้านอื่นในด้านมลพิษเนี่ย ทาง กระทรวง ก็ได้มีการทำการศึกษาแต่ไม่ถึงกับทำ EIA นะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะต้องทำ EIA ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะนั้นนี่ทางกระทรวงก็ได้ทำทางกลาโหมทัพเรือนี่ก็ได้ทำเขาเรียกว่า environmental เนี่ย checklist ก็คือได้ตรวจสอบผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งผลการตรวจสอบเหล่านี้นี่ก็ไปปรากฏและรายงานที่คณะกรรมการพิจารณาระดับจังหวัดคือกบล.จังหวัด ซึ่งเหล่านี้เขาไปพิจารณาประกอบหมดแล้วถ้าหากว่าการไปตั้งที่นั่นเนี่ย ไปเกิดผลกระทบ กับประชาชนหรือราษฎรในเชิงสิ่งแวดล้อมมากๆนี่ ผมเชื่อว่าเขาไม่อนุมัติอันนี้ประการที่1นะครับ ประการที่2เรื่องงบประมาณ งบประมาณเนี่ย ทางกองทัพเรือนี่ ได้ดำเนินการของงบประมาณเพื่อก่อสร้าง กองพันต่อสู้อากาศยาน ซึ่งปรากฏในงบประมาณปี 67 และปี 68 ในปี 67 ใช้งบประมาณ 1,550 ล้านบาท ในปี 68 ใช้งบประมาณ 380 ล้านบาท ซึ่งก็ในปี 67 นั้นก็ส่วนใหญ่ก็เป็น infrastructure เป็นถนนหนทางนะครับเป็นความพร้อมที่จะก่อสร้างในระยะต่อไป ในปี 68 ก็จะเป็นกองบังคับการ ต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่ง นะครับแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของกำลังพล นะนี่คืองบประมาณที่จะใช้ ส่วน คำถามต่อมาที่บอกว่า เราจะดูแลชาวบ้านยังไง ก็กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับ เราเมื่อได้ทราบว่าผลกระทบที่จะเกิดกับราษฎรเนี่ย เราต้องเรียนนะครับเรียนข้อมูลพื้นฐานประการหนึ่งว่า ราษฎรส่วนที่อยู่อาศัยที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ย ก็อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ แล้ว ก็ เคยมีการให้พิสูจน์สิทธิ์ พิสูจน์สิทธิ์ก็คือหมายความว่าราษฎรอยู่มาก่อนการประกาศใช้กฎหมายจริงหรือไม่ ถ้าหากว่าราษฎรอยู่มาก่อนกฎหมายบังคับหรือในเงื่อนไขที่ราษฎรจะต้องได้สิทธิ์ ราษฎรนั้นก็จะต้องได้สิทธิ์นั้นไป แต่การพิสูจน์สิทธิ์ ครั้งล่าสุดเนี่ย จำได้ว่าประมาณปี58หรือปี60ใกล้เคียงกับที่จะอนุมัติเนี่ย ก็พบว่าราษฎรทั้งหมดที่อยู่ในที่แห่งนี้เนี่ย ไม่อยู่ในเกณฑ์เงื่อนไข ที่จะได้รับสิทธิ์ในการที่อยู่อาศัยพูดง่ายๆถ้าภาษาเราก็คือ ไม่อยากจะพูดให้มีการกระทบทางด้านจิตใจนะก็คือ ในทางกฎหมายถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็อยู่ในช่วงของการต่อสู้กันหรือการพิพาทกับทางกรมป่าไม้ และกรมป่าไม้ก็ ดำเนินการในการที่จะต้องดำเนินการให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ในกรอบกฎหมายอยู่ ถ้าภาษาทั่วไปก็คือ ชาวบ้านก็ไม่มีสิทธิ์อยู่นั่นแหละ แม้ไม่มีกองทัพเรือเข้าไป ชาวบ้านก็จะมีปัญหากับกรมป่าไม้อยู่ แต่เอาละเมื่อกองทัพเรือเข้าไปแล้วนี่ เราก็ได้มีการ เยียวยาหรือดูแลหรือรับผิดชอบ ผลกระทบของเขาอยู่สองระยะ ระยะสั้นเลยเนี่ย เราก็ เปิดศูนย์ที่จะรวบรวม การแสดงสิทธิ์ของชาวบ้าน อีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าถ้าหากชาวบ้านหรือราษฎรที่อยู่ที่นั่นเนี่ยยังประสงค์จะขอพิสูจน์สิทธิ์ หรือยังจะประสงค์จะขอมีสิทธิ์ กรรมสิทธิ์ในที่แห่งนี้อีก กองทัพเรือได้เปิดรวบรวมข้อมูลเพื่อที่อำนวยความสะดวก ให้เข้าสู่กระบวนการ ที่ชาวบ้านจะต้อง พิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ขั้นตอนประการที่สองนี่ในระยะสั้นเนี่ย บรรดาพืชผลสิ่งปลูกสร้างใดๆที่ราษฎรได้ปลูกไว้เนี่ยกองทัพเรือก็ ไม่ได้ไปทำลายแต่อนุญาตให้ชาวบ้านนี่ได้เก็บเกี่ยว พืชผลหรือสิ่งปลูกสร้างที่ท่านมีอยู่เนี่ยไม่รับผลกระทบ นี่ในระยะสั้นนะครับ ส่วนระยะยาวเนี่ย ที่จะต้องเข้ามาดูแลแก้ไขเนี่ยกองทัพเรือคงไม่ใช่หน่วยงานเดียวกลาโหมไม่ใช่หน่วยงานเดียว เราร่วมกับจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับกระทรวงพัฒนาสังคม นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือร่วมกับกรมป่าไม้นี่แหละ ที่จะต้องช่วยกันดูแลราษฎร ระยะยาวแล้วนี่เราจะหาที่ทำกินแห่งใหม่ หาที่อยู่แห่งใหม่ให้เขาได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นระยะยาวที่กำลังดำเนินการกันอยู่และวันนี้นี่ ก็กลับเรียนได้ว่าพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่อาศัยที่นั่นใครปลูก ใคร ลงทุนอะไรไว้เนี่ยในระยะสั้น ก็ยังอยู่ต่อไปได้จนกว่าว่าเราจะต้องได้หาทางทดแทนพี่น้องได้แต่ต้องกราบเรียนว่า ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ที่ดินที่จะรองรับ แก้ปัญหานั้นค่อนข้างจะน้อย ที่ดินทหารในส่วนอื่นๆเราก็ยังเล็งอยู่ ในจังหวัดใกล้เคียง ในเป็นพื้นที่ที่จะรองรับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ อีกคำถามหนึ่งที่ท่านถามผมอาจจะข้ามไปว่า ทำไมต้องมาสร้างที่นี่ ที่จังหวัดพังงา ก็มีพื้นที่ของทางทหารแล้ว มีค่ายทหารอยู่นั่นด้วย ที่นั่นเนี่ยคุ้มครองภูเก็ตไม่ได้เหรอ ทำไมต้องมาสร้างที่นี่ ข้อมูลที่ได้รับทราบครับ สถานที่ที่ท่านอ้างถึงเนี่ยไกลจากสนามภูเก็ต60 กิโล อีก60 กิโลเมตรที่นี่12 กิโลเมตร ถ้าเลือกว่าตรงไหนที่จะมีประสิทธิภาพที่สุดศักยภาพในทางยุทธศาสตร์มากที่สุด ที่นี่มากที่สุดเพราะนั้นถ้าหากว่าใช้ที่นี่ได้โดยไม่ขัดข้อง กองทัพเรือ อยากใช้ที่นี่ ประสิทธิภาพจะสูงสุด อันนี้คือพยายามที่จะรวบรวมคำถามทั้งหมดถ้าขาดตกอย่างไรท่านก็ถามได้อีกรอบนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับท่านผู้ถามจะใช้สิทธิ์ถามต่อไหมครับ
ครับ
ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับที่อนุญาตให้ถามอีกรอบ มติครม.ที่ผ่านมาเนี่ยครับมติครม.ก็ได้อนุญาตให้นำพื้นที่ทหารกลับมาให้ประชาชนใช้แล้วนะครับก็ไม่ทราบว่าท่านจะนำมติครม.ดังกล่าวเนี่ยไปทบทวนพิจารณาที่ดินแปลงนี้หรือไม่นะครับประเด็นที่2ก็เป็นการดีที่สุดครับทำวงประชาพิจารณ์ใหม่ นำมาให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในความคิดเห็นในที่ดินแปลงนี้เพราะมันกระทบต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตเยอะมากนะครับ และประเด็นที่สำคัญเนี่ยงบประมาณ1,000 กว่าล้านที่ท่านจะเอามาสร้างใหม่ตรงนี้นำไปพัฒนาที่พังงาที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมไม่ดีกว่าเหรอครับ มันมีอยู่แล้วมันไปสร้างเพิ่มเนี่ยใช้เวลาก็น้อยกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยข้อถามที่3ก็ขอถามนะครับว่า จะนำกระบวนการทั้งหมดใหม่เนี่ย ทาง กลาโหมเอง ทางกองทัพเรือเองจะถอน การเข้าใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นไปได้หรือไม่ครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ตอบเพื่อนสมาชิกครับว่า นโยบายของรัฐบาลที่จะนำที่ดินทางทหาร มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชน ประชาชนมากที่สุดนั้นเนี่ยผมเรียนว่าเรามีกรอบอย่างนี้ครับว่าที่ดินทหารทั้งหมดนั้นเนี่ยจะต้องถูกนำมาแบ่งเกณฑ์ไว้ว่าหนึ่ง ถ้าเป็นที่แห่งใดที่ทางกองทัพได้ใช้ประโยชน์อยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็นทางยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ให้กันไว้เพื่อทางทหาร แต่ถ้าพื้นที่ใดไม่ได้ใช้เลยนี่ ไอ้ตรงนั้นนะครับคือพื้นที่ที่เราจะต้องนำมาพิจารณากัน การพิจารณานี่มันมีหลายสถานภาพเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วเป็นที่ของ รัฐที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์ การที่ทหารคืนแล้วเนี่ย ก็จะต้องกรมธนารักษ์เห็นชอบด้วย นั่นก็หมายความว่า อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการใช้ตามกฎหมายของกรมธนารักษ์อาจจะไม่ใช่เอกสารสิทธิ์เลยแต่ว่าให้ราษฎรเช่าระยะยาวด้วยราคาที่ถูกที่สุด ถ้าเป็นกรมธนารักษ์นะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่ใดที่เป็นหน่วยงานอื่นซึ่งกรณีนี้เป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้ แม้ทางทหารจะคืน หรือไปกันแล้วจะเหลือสักเท่าไหร่เนี่ย ทาง กรมป่าไม้ก็จะต้องเป็นคนพิจารณา คนสุดท้ายที่จะต้องก่อนจะถึงมือราษฎร เพราะนั้นกรมป่าไม้ก็จะเป็นเกณฑ์ของเขาอยู่ซึ่งกระทรวงกลาโหมก็ไม่อาจ ล่วงรู้ได้แต่ว่าเรามีคณะทำงานร่วมกันว่า กลาโหมร่วมกับธนรักษ์กลาโหมร่วมกับหน่วยงานอื่นเช่นกรณีนี้ก็จะต้องทำงานร่วมกับกรมป่าไม้ คราวนี้กรมป่าไม้เนี่ย เวลาเขาอนุญาตให้ใครใช้ที่เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขพ่วงท้ายมา ไม่ได้หมายความว่ากองทัพเรือ ขอแล้วเนี่ย จะไปใช้ตามใจได้ หรือจะไปละเลยทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายป่าต้นน้ำหรือจะไป ทำให้มันเป็นสภาพป่าเสื่อมโทรมไม่ได้ มันมีเงื่อนไขที่กรมป่าไม้เนี่ยแนบมากับให้กองทัพเรือต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ท่านเป็นห่วงเรื่องป่าต้นน้ำเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งกรมป่าไม้เขากำชับมาก กองทัพเรือถ้าไปใช้แล้วไปทำให้เขาเสียสภาพป่าต้นน้ำเนี่ยถอนสภาพคืนได้ทุกเมื่อ ส่วนคำถามสำคัญที่ท่านถามว่าที่แห่งนี้จะนำมาสู่การทบทวนหรือคืนให้ชาวบ้านหรือไม่ ผมบอกเมื่อตอนต้นว่า ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมซึ่งกำกับนโยบายนี้เนี่ยให้ความสนใจครับให้ความสนใจแต่ไม่ได้หมายความว่าจะรับปากว่าจะเอามาคืนให้กับชาวบ้านแต่สนใจที่จะไปดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าถ้ามันเกินความจำเป็นถ้ามันอยู่นอกความจำเป็นที่กองทัพจะต้องไม่ใช้แล้วนี่ ก็จะลองคุยกับกรมป่าไม้ดู นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปเข้าเงื่อนไขของกรมป่าไม้อีกทีหนึ่งนะครับก็เรียนเบื้องต้นว่าไม่ละเลยครับจะลองไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับทั้งผู้ถามแล้วก็ผู้ตอบ
ขอฝากสั้นๆครับท่านประธานขออนุญาตครับ
คิดว่าไม่ได้แล้วครับได้รอบที่3แล้วครับขออนุญาตนะครับ
ก็ ครับไม่ได้ถามแล้วครับขอสั้นๆนะครับว่าก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากๆนะครับที่จะนำเรื่องนี้ไปทบทวนนะครับก็ขอฝากสั้นๆนะครับว่าอย่าให้ทหารเรือขึ้นไปอยู่บนเขาเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ สมาชิกครับเนื่องจาก ผมมีเรื่องจะหยิบมาหารือสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากมีการซักถามกันในความชัดเจนเรื่องของการตอบกระทู้ถามของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีตามข้อบังคับข้อที่151นะครับก็เลยให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้ทำความชัดเจนมาเพื่อที่เราจะทำปรับปรุงเรื่องนี้ได้ดีขึ้นในสมัยประชุมหน้านะครับขอขึ้นสไลด์ด้วยครับ ในข้อบังคับข้อที่151เนี่ยบอกว่าวรรคหนึ่งนะครับนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่ถูกตั้งกระทู้ถามต้องเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อตอบกระทู้ถามในเรื่องนั้นด้วยตนเอง โดยกรณีที่ไม่สามารถมาตอบได้ต้องมีเงื่อนไขครับเงื่อนไขมีอยู่3เงื่อนไขด้วยกันนะครับ ข้อที่1คือมีเหตุจำเป็นอันหลีกเลี่ยงมิได้ที่ทำให้ไม่อาจตอบกระทู้นะครับข้อที่2ต้องแจ้งเหตุจำเป็นนั้นเป็นหนังสือต่อประธานสภาก่อนหรือในวันประชุมสภาและข้อ3ครับให้กำหนดว่าจะตอบได้เมื่อใดอันนี้เป็นความในวรรคที่1เพราะฉะนั้นในหนังสือนะครับที่จะให้ทั้งฝ่ายเลขาของ2ที่ทั้งของสภาผู้แทนราษฎรและของคณะรัฐมนตรีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีรูปแบบแบบนี้ที่ตรงกันนะครับเราจะได้ไม่มีปัญหา ส่วนวรรค2เนี่ยบอกว่าการกำหนดเงื่อนไขนะครับในกรณีที่มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นผู้มาตอบกระทู้ต้องแจ้งเป็นหนังสือการมอบหมายต่อประธานสภาก่อนถึงระเบียบวาระกระทู้ถาม อันนี้เราก็จะกรอบเวลาชัดเจนนะครับก่อนที่จะเข้ากระทู้ถาม มีสิทธิ์ที่จะยื่นหนังสือในการมอบหมายรัฐมนตรีท่านอื่นนะครับ และวรรค3ครับกรณีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีจะไม่ตอบกระทู้ถามกำหนดเงื่อนไขดังนี้เมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่าเรื่องนั้นยังไม่ควรเปิดเผยเพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือประโยชน์สำคัญของประเทศเพราะฉะนั้นผมรบกวนทางคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับถ้าจะใช้เงื่อนไขในวรรคที่3ก็ขอให้มีเหตุผลที่ชัดเจนว่าเป็นความมั่นคงด้านใดอย่างไรเพื่อที่ทั้งผู้ถามแล้วก็ผู้ตอบกระทู้เนี่ยจะได้อยู่ในข้อบังคับ ชุดเดียวกันนะครับก็ฝากทางฝ่ายเลขาของสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ประสานกับทางฝ่ายเลขาของคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ